ผมก็ได้เคียงเลยผมว่าเคียงอ่าใช่ไหมผมว่าเคียงแล้วก็ผมชักเลยสับได้สองคนเข้าคอคนหนึ่งเข้าที่เอ็นมือคนหนึ่ง
อ๋อเราประกบแล้วก็ฟับเลย
ใช่ครับอ่า ช่วงนั้นก็คือว่ายังไงอ่ะช่วงวัยคะนอง อยากลองอยากรู้
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับวันนี้ผมมาอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชผมมาคุยกับน้องอาร์มเซียหรือเพื่อนๆจะเรียกกันว่าอาร์มเซียคือชื่อของเขาเลยและมีเรื่องราวดีๆเพราะว่าน้องเขาเขาค่อนข้างที่ใช้ชีวิตเสี่ยงๆมาผมพอจะรู้คร่าวๆมาก็เลยน่าสนใจที่จะเอาชีวิตเรื่องราวดีๆของน้องอาร์มเซียเนี่ยไว้ให้เป็นประสบการณ์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องที่ดูช่องเราอยู่ไว้เพื่อไม่ให้เอาเป็นเยี่ยงอย่างในบางเรื่องบางราวน้องเขารอเราอยู่แล้วนั่งรอเราอยู่แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปคุยด้วยกันเลย ก่อนอื่นเดี๋ยวให้น้องอาร์มแนะนำตัวก่อนอ่ะ
ได้ครับสวัสดีครับผมชื่อนายธนกฤต เบญจากวินหรือว่าอาร์มนะครับ
อาร์มนี่คือ คนนครศรี
ใช่ครับใช่
โดยกำเนิดเลย
ใช่ครับผม
โตเติบโตที่นี่เลย
ใช่ครับ
แต่ก็ไม่เคยเข้ากรุงเทพใช่ไหม
ไม่ครับ
อ๋ออยู่บ้านเราตลอด
อยู่บ้านแล้วครับ
เรียนก็ที่
ที่นครครับ
ที่นครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราช
โรงเรียนอะไรครับ
อ่าโรงเรียนวัดเสมาเมืองครับ
อ๋อวัดเสมาเมืองอยู่ในเมือง
ใช่ครับ ใช่ครับ
จบประถมแล้วก็ไปต่อมัธยมที่
มัธยมที่โรงเรียนเมืองนครศรีธรรมราชครับ
อ๋อไปต่อเมืองเหรอมัธยม
ใช่ครับแต่ไม่จบครับ
ไม่จบมสาม
ใช่ครับ
คือเริ่มแล้วตอนนั้นเริ่มเริ่มเพื่อนมีเพื่อนแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อตอนเริ่มเกย์ก็คือช่วง
ช่วงอายุสิบ สิบสี่ปีครับ
สิบสี่ปี
ใช่ครับ
เริ่มต้นยังไงเริ่มยังไงไหนพอจำได้ไหมเล่าเลยเรื่องราวที่ว่า
อ่า เริ่มต้นก็ตอนนั้นผมได้เป็นนักกีฬาของจังหวัดนครศรีธรรมราช
อ๋อ
ได้เป็นนักกรีฑานักวิ่งครับ
อ๋อ
แล้วก็ได้ไปเป็นได้แชมป์มาจากแชมป์ภาคใต้แชมป์ระดับประเทศแล้วก็
โอ้อนาคตน่าจะไปได้ดีเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าตอน
เออ
หลังก็ได้มารู้จักเพื่อนแล้วก็ได้ลองบุหรี่
อ๋อเริ่มจากบุหรี่ก่อน
ครับบุหรี่บุหรี่แล้วก็ทำให้ร่างกายเรารับไม่ได้แล้วก็เริ่มเกไปอีกด้านหนึ่งก็คือว่าไปเที่ยวกับเพื่อนโดดเรียนบ้างกินเหล้าบ้างตีกับเพื่อนบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
อ๋อภาษาวัยรุ่นในช่วงนั้น
ใช่ครับใช่ครับ
คือเริ่มเริ่มเพื่อนเยอะ
ใช่ครับ
แล้วพอพอตอนนั้นยังเรียนอยู่
ยังเรียนอยู่ครับ
และและเกิดเหตุหนักๆเลยที่ออกเนี่ยคือเพราะอะไรยังไง
อ่าเพราะว่าได้ตีกันในโรงเรียนครับได้ตีกันยกพวกตีกันในโรงเรียนระหว่างมต้นกับมปลายครับ
เหตุการณ์เป็นยังไงอ่ะ
อ่าเริ่มต้นก็มีการไถ่ตังกันอย่างนี้ครับรีดไถ่ในโรงเรียนอ่ะเฮ้ยเอามาห้าบาทดีวะเฮ้ยอันนี้มาสิบบาทดีวะ
อ่า อ่า
แต่บังเอิญว่าหนึ่งในนั้นไม่มีใครยอม
อ๋อเราเป็นฝ่ายโดนรีดตอนนั้นอ๋อ
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็เพื่อนในกลุ่มก็บอกว่าอย่างนี้ยอมไม่ได้ถ้ายอมอย่างนี้ทุกวันเราก็ต้องถูกทุกวันใช่ไหมแล้วก็ก็ลวนเพื่อนกันเลยเปิดฉากกันในสนามบาสในโรงยิม
อ๋อสองฝั่งเลย
ใช่ครับ
เยอะก็เยอะเลย
ครับรุ่นพี่กับรุ่นน้อง
อ่าแต่เรานี่รุ่นน้อง
รุ่นน้องครับแล้วก็รุ่นพี่ก็ตะลุมกันตะลุมกันจนว่าเออต้องเชิญผู้ปกครองกันมาอ่าให้มา
อ๋อได้ได้ได้ใส่กันด้วยงานเนี้ย
ใช่ครับ
คือ วิ่งเข้าแลกกันเลยแบบว่าประกบกันเลยคือ
วิ่งเข้า ครับ ใช่ครับ
ใส่กันนัวเลย
ใช่ครับ
ครูบาอาจารย์ก็เต็มเลยเลย
<laughs> ตอนนั้นก็คือแบบว่ากระเจิงหมดครับอาจารย์เลยก็ไม่กล้าเข้าเพราะมันมีดาบมาด้วย
อ๋อของมีของแรงด้วยตอนนั้น
ใช่ครับใช่ครับ
ก็เรื่องค่อนข้างใหญ่
ใช่ครับเพราะมีคนถูกฟันด้วยครับถูกฟันเข้าที่มือเอ็นเกือบขาดนะครับตอนนั้นอ่าเป็นของรุ่นพี่ถูกฟันครับ
เหรอทีนี้เรียกผู้ปกครองหมดเลย
ครับ ใช่ครับมันก็มีถูกดำเนินเรื่องบ้างคือให้เชิญออกจากโรงเรียนให้ไปเรียนโรงเรียนอื่นบ้างบางคนก็ ไม่ถึงกับว่ากระทบกระทั่งหนักก็ให้เรียนต่อแต่ว่ามีทันบนไว้แล้วเหมือนของผมก็คือว่าโดนหลายครั้งแล้วโรงเรียนไม่เข้าบ้างอาจารย์วิ่งหนีบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
อ๋อเรามีหลายเรื่องอยู่จุกจุกจิกอยู่แล้วเราก็เลยโดน
<laughs> ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ โดนออกไหม
ออกเลยอ่ะไม่ไม่ได้ย้ายโรงเรียนด้วย
ครับ ไม่ครับ
เนี่ยชีวิตก็เริ่มแบบ
เริ่มเกครับเกเต็มตัว
หันเหแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อแล้วตอนนั้นพอออกมาแล้วเป็นไง
ก็ มาอยู่บ้านก็เริ่มแต่งรถครับช่วงนั้นแต่งรถแต่งรถแต่งอะไรก็เริ่มเที่ยวกลางคืนบ้านก็ไม่กลับบ้างไปเล่นยาบ้างแล้วก็เที่ยวอย่างนี้ครับ
ในช่วงนั้นเนี่ยนะ
ใช่ครับสิบ
หลังจากโดนไล่ออกมา
ใช่ครับสิบสี่ปี
เหรอตอนอายุสิบสี่
ครับ ครับสิบสี่ปีย่างจะสิบห้าปีครับ
ก็ประมาณตอนที่ว่าเริ่มเกย์คืออายุประมาณสิบสี่ปี
ใช่ครับ
อ๋อและตอนนั้นมีมีกลุ่มมีแก๊งไหม
มีครับช่วงนั้นมีมีแก๊งคือตอนแรกผมก็ได้ไปเที่ยวอยู่โซนตลาดหัวอิฐอ่ามันเป็นชุมชนตลาดของหัวอิฐช่วงนั้นวัยรุ่นก็ประมาณ
อ๋อ
สี่สิบห้าสิบ คนได้ต่อกลุ่ม
กลุ่มนึงนะ
ครับ
และและของอาร์มชื่อกลุ่ม
ชื่ออาร์มเชียร์เมื่อก่อนผมใช่ครับเมื่อก่อนเริ่มต้นก่อนที่จะมาเป็นชื่ออาร์มเชียร์ผมได้ชื่ออาร์มอย่างเนี้ยแล้วมันมีรถอยู่ยี่ห้อหนึ่งเป็นของคาวาซากิอ่าคาวาซากิเชียร์
อ่า
อ่าแล้วก็ผมได้เอามาแต่งเพราะช่วงนั้นในเมืองนครก็มีของผมอยู่คันเดียวทั้งนคร
เพราะเลยนะ
ใช่ครับ
คือรถชื่อเชียร์
ครับเชียร์
อ๋อ
ของรุ่นคาวาซากิผมก็ได้มาแต่งครับมาแต่งก็ มันเป็นที่โดดเด่นของกลุ่มเพราะมันแปลกเพื่อนไม่มีใครขี่กันช่วงเด็กเว้นใช่ไหมเราก็ได้เที่ยวตะลอนกันไปในเมืองบ้างไปยิกแข่งเถื่อนบ้าง
เดิมพันเถื่อนๆอะไรเงี้ย
มีครับมีครับมีในบันเถื่อนแล้วก็ได้ไปเที่ยวเรื่อยครับไปชุดหลังไมโครบ้างไปแถวคูขวางแถวบ้านบ้างเราต้องไปยังไงอ่ะไปเปิดหูเปิดตากับกลุ่มอื่นบ้าง
อ๋อตอนนั้นนี่คือในนามเราเลยอาร์มอาร์มเชียร์เลยคือเป็นชื่อเรากับรถมารวมกัน
ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
เพื่อนๆก็เลยตั้ง กลุ่มแก๊งนี้เป็นชื่อของอาร์ม
ใช่ครับ
ก็ไปมีเรื่องกับกลุ่มนู้นกลุ่มนี้
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็มันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งตอนนั้นผมได้ เที่ยวออกจากบ้านกลางคืนผมได้ไปกับเพื่อนสามคนแล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นอย่างเงี้ยมันมาเคียงแล้วก็มันมาแบบช่วงนั้นวัยรุ่นไงเราฟังไม่ได้คือเบิร์นบิด
มาเบิ้ลใส่
อ่าใช่ครับเบิ้ลใส่ท่อแล้วก็ฟังว่าเอออันนี้ยังไงวะมันจะหาเรื่องเราอะอ่าตอนนั้นผมก็ได้พกดาบไปเล่มหนึ่งอ่าแล้วก็เพื่อนผมมีคนนึงก็มีเหล็กกุชับผมก็ได้เคียงเลยผมว่าเคียงอ่าใช่ไหมผมว่าเคียงแล้วก็ผมชักเลยสับได้สองคนเข้าคอคนหนึ่งเข้าที่เอ็นมือคนหนึ่ง
อ๋อเราประกบแล้วก็ฟับเลย
ใช่ครับ ช่วงนั้นก็คือว่ายังไงอ่ะช่วงวัยคะนอง อยากลงอยากรู้ก็ก็เลยว่าเอออย่างนี้แล้วก็ต้องบู๊ให้ดูแล้วก็ได้เริ่มมีชื่อมาเรื่อยครับตอนนี้หลังจากนั้นฟันในเด็กนั้นไปประมาณเอ็นนิ้วขาดหมดครับห้านิ้วเหลือนิ้วหนึ่งที่ไม่ไม่ต่อไม่ได้
เป็นคดีไหม
อ่าตอนนั้นไม่เป็นครับเพราะว่าเขาไม่ได้เอาความกัน
อ๋อยังเด็กอยู่ก็คือไม่ได้แจ้งความไม่ได้อะไร
ตอนยังเด็กกัน ใช่ครับ ใช่ครับครับ
ก็จะพอเรื่องนี้ผ่านไปก็นี่ก็เริ่มมีชื่อแล้ว
ครับเริ่มมีชื่อแล้วก่อนเนี่ยจะติดก่อนจะติดคุกก็หลังจากนี้ไม่นานผมก็ได้มีแฟนนะครับแล้วก็ได้รู้จักกันตอนนั้นประมาณสักอายุสักสิบ สิบหกปีประมาณสิบหกปีแล้วก็แฟนของเพื่อนอ่ะ
อ่า
ก็ได้มีเรื่องไม่พอใจกันแต่ว่าตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีอะไรกันผมก็ได้กลับไปบ้านก็ดูดกัญชาบ้างอะไรบ้างใช่ไหมมากับคู่คดีผมผมอ่าผมก็นั่งกอดคู่คดีมาอย่างเนี้ยกอดมาแล้วก็มันมีรถอีกคันเคียงมาผมอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็มันก็ชักมีดออกมา
เนี่ย
จะจะแทงแล้ว
อ่า
แต่ไม่แทงมันเอามีดชี้หน้าถึงอันนี้คู่คดีผมว่านุว่าอามมีคนจะแทงแล้วนะถึงความที่ว่าเราเมาไงเราไม่ได้สติ
อืม
เราว่าอะไรนะอะไรทำนองเนี้ยถึงอันนี้ผมก็กวักมือมาผมว่ามานี่นะอ่ามามันก็ไม่มาแล้วผมก็ได้ไปหารุ่นพี่บอกว่าขอปืนหน่อยอ่านี่มันเริ่มแล้วมันเริ่มจะ
เริ่มเริ่มแล้ว
ใช่ครับมันจะเริ่มของหนักแล้วผมว่าขอปืนหน่อยตอนนั้นมันเป็นสามแปดแบบหักคอ
อ่า
ไทยประดิษฐ์
ไทยประดิษฐ์
ใช่ครับ บอกเท่าประมาณฝ่ามือแล้วก็ผมเก็บไว้ประมาณเป็นเดือนก็ได้ไปรับน้องโรงเรียนบ้างแล้วก็ตอนนั้นน้องยังอยู่ประมาณป ห้า ป หก น้องช่วงนั้นรู้สึกว่าใส่เผือกอยู่แล้วก็ได้ไปเจอกันได้เจอคนนั้นนะแล้วก็ผมก็ได้เอาไม้ของน้องยิกตีแต่
ไปเจอกันเจอกันที่ไหน
เจอกันที่ถนนครับ
อ๋อบังเอิญไปเจอกัน
ครับบังเอิญไปเจอกัน
หลายคนที่จะแทงเรานะ
ใช่ครับ
อ่า
ผมก็ได้ใช้ไม้นี้วิ่งยิกตีแต่มันก็มันก็ไม่หยุดมันก็ขับรถอย่างเนี้ยเลื่อยไปก็เลื่อยมาแบบทรงกวนตีนนะ
อ่าอ่า
บอกมึงไม่ถูกกูหรอกไม่ถูกกูหรอกแต่ตอนนั้นผมไม่ได้พกปืนไป
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
ผมไม่ได้พกปืนไปแล้วก็หลังจากนั้นผมไปเที่ยวบ้านเพื่อนที่หลังศาลากลางผมไปแล้วก็นี่เพื่อนผมบอกว่านู่นอยู่นู่น
แต่จริงๆแล้วคนคนนี้เรารู้จักเป็นการส่วนตัวไหม
ไม่ครับ
ว่ามันเป็นใคร
ไม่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 
อ๋อไม่รู้จักเลย
ครับไม่รู้จักผมก็ตามสืบอยู่พักหนึ่งผมว่านี้
อ๋อ
ลูกใครบ้านอยู่ไหนอ่าแต่ว่าเราก็รู้แล้วกันนี่ว่าเออมันขับรถอะไรอ่ามันเที่ยวตรงไหน
อ่า เด็กที่ไหนอะไรเรารู้แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็หลังจากนั้นผมก็ขับรถแล้ววันนั้นได้ไปเจอบังเอิญมันได้ทุกเด็กอยู่หนึ่งคนอ่าแต่ว่าผมไม่ทำนะตอนนั้นผมไม่ทำถ้าผมทำตอนนั้นคือว่ามันก็ตายแต่เด็ก
มีเด็กมา
ใช่ไม่รู้เรื่อง
อ๋อเราก็ยังเออยังยังมีภาพตรงนี้ออกไปว่าเราเด็กไม่เกี่ยวข้องอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ ผมก็เลยว่าเออเดี๋ยวขับตามไปแล้วก็มันก็เห็นแล้วว่าเออนี่ผมได้ตามมาแล้วมันก็ได้วิ่งเข้าไปในบ้านคนใช่ไหมวิ่งเข้าเข้าไปในบ้านคนแล้วผมว่าก็ชักปืนออกมาแล้วแล้วก็ไว้ที่หลังอย่างเงี้ยผมว่าออกมานะออกมาคุยกันแล้วก็มีคนแก่เข้ามาห้ามว่าเออลูกอย่าลบมันเลยแล้วก็ คนนั้นก็บอกว่ามันก็ด่าด่าแม่มาว่าเย็ดแม่งรอเดียวใช่ไหมพอเย็ดแม่ปั๊บผมก็ชักออกมาเลยใช่ไหมชักเดินเดินเข้าไปเลยแล้วก็ สับเลยสับเลยขับยิงเลยยิงก็ปั้งก็คือว่าโดนแล้ว
อ๋อโดนด้วย
โดนครับโดนโดนเข้าช่วงช่วงท้อง หลังปั้งแล้วก็รู้สึกว่าเออเขาจะคูแล้วจะคูแล้วก็ผมก็ได้ขี่รถหนีไป
หนีเลยแต่แต่ว่าก่อนที่เราจะยิงอ่ะเขาก็เห็นแล้วเราถือปืนไป
ไม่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 
ไม่เห็นนะอ๋อ
ครับเพราะว่าผมผมผมไว้ที่หลังแล้วผมผมเดินเดินถืออย่างนี้แล้ว
อ่า อ๋อ
หางนกตั้งไว้แล้วไง
คือเราเดินไปก็คือเห็นแค่ตอนเรายิงแล้ว
ใช่ครับผมว่าดักผมว่ายิงเลย
อ๋อ ก็คือยิงกระตูมเข้านี่เลย
ครับ ใช่ครับเพราะว่าช่วงแรกเขาไม่ได้ไปแจ้งความนะเขากล่าวว่าเพราะบ้านเขามีอิทธิพลครับอ่า
การจะแก้เราเอง
ใช่ใช่ใช่เขาจะมาแก้เรากลับแต่บังเอิญว่าเออผมก็ได้ไปต่างจังหวัดบ้างไปที่อื่นบ้างใช่ครับ
อ๋อ พอเรายิงพอเราลั่นปึ้งมันนี่เราก็ไปเลยพิ้วเลย
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ได้หนีไปประมาณสองปีสองปีกว่าผมหนีอยู่
ที่ยิงเนี่ยนะ
ครับ
หนีได้สองปีฝ่าเลยเหรอ
ครับหนีอยู่สองสองปีสามเดือนรู้สึกว่าจำไม่ผิด
เหรอช่วงสองปีสามเดือนเป็นไงบ้างอะชีวิต
ครับ ชีวิตตอนนั้นก็แบบยังไงอะเหมือนกับมืดไปหมดใช่ขนาดโดน อะไรบาดที่อินนะครับที่ที่ที่ข้อเท้าต้องใช้ชื่อคนอื่นเลย
คือเราแบบเป็นเป็นคนผิดแล้วตอนนั้นคือเป็นทางการต้องการตัวใช้คำนี้เลยเราจะเปิดเผยไม่ได้เลย
ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
ออกก็หลบหลบซ่อนๆอยู่งั้นอ่ะ
สองปีกว่าแล้วก็จะไปไหนมาไหนเราต้องใช้แบบชื่อปลอมตลอดไม่สามารถใช้ชื่อเราได้โดยตรง
ลำบากเลย
ใช่บ้านก็กลับไม่ได้นะครับตอนนั้นบ้านมาบ้านได้แป๊บหนึ่งตำรวจก็มา
อ๋อแล้วเขามีอิทธิพลด้วย
ใช่ครับ
อ๋อก็เลยเป็นเป็นปัญหากับชีวิตเราเลยตอนนั้น
ใช่ใช่
แบบทำอะไรก็ทำไม่ได้
ใช่ครับ
ไปทางไหนก็ไปไม่ได้ก็ต้องหลบหลบซ่อนๆจนจนลำบากจนเรามามอบเองหรืออะไร
ครับ ใช่ครับ ไม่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 ใช่ได้มอบครับผมได้ล้มรถมาผมผมไปเว้นมา แล้วก็ผมได้ล้มรถคือว่าหมวกกันน็อกอ่ะกระจุยออกเลย
มาเร็วเลยอ่ะ
ใช่กระจุยแล้วบังเอิญว่ารถมันเกิดสะบัดมันช่วงถนนมันไม่เรียบครับพอรถมามาเต็มแล้วใช่ไหมสะบัดแล้วก็ลงเลยลงหัวฟาดในฟาดปั้มก็คือว่าหมวกกันน็อกหลุดออกจากหัวเลยแล้วก็
คือแข่ง
กลิ้งไปถลายไปไกลเลยแล้วก็คราวนี้ก็บอกบอกแม่ว่าเออนี่ผมล้มรถนะอ่าเจ็บมากใช่ไหมแม่ว่ามาบ้านมาบ้านได้สักไม่ถึงเดือนผมก็นั่งอยู่ในห้องใช่ไหมตอนนั้นตีสี่เกือบจะตีห้าหัวรุ่งอ่าก็ได้มีเจ้าหน้าที่มาแต่ตอนนั้นเขายังไม่เปิดนะที่บ้านยังไม่เปิดเพราะว่ายังยังอยู่ในช่วงยามวิกาลใช่เขาก็ไม่เปิดก็ปล่อยสุนัขไปให้ไปอยู่หน้าบ้านอ่าแม่เข้าอ่าพ่อกับแม่นึกว่าผมมาได้วิ่งออกทางหลังบ้านไปแล้ว
แท้นอนอยู่
ใช่เพราะเพราะว่าผมอ่ะไม่อยากจะหนีแล้วตอนนั้นผมมานั่งคิดผมว่าเหนื่อยแล้วกับชีวิตที่ว่าเราต้องเป็นอยู่ใช่ไหม
ข้างบน อ๋อเริ่มเริ่มท้อแล้วกับการหลบหลบซ่อน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
แต่เดี๋ยวเท้าความนิดนึงไอ้ไฟที่ว่าน้องอาร์มบอกว่าชนเนี่ยปึ้มเลยหมวกกันน็อกกระจายเลยเนี่ย
ใช่ครับ
ไม่ได้เข้าโรงพยาบาลด้วย
ไม่ครับ
อุ้ยเหรอ
ครับ
รถเล็บนี่เละเลย
รถก็คือว่าไม่เจ็บนะรถไม่เจ็บแต่คนเจ็บเยอะ
แต่ก็มารักษาตัวเอง
ใช่ครับ เนี่ยตั้งแต่นี่มานี่เลย
อ๋อไม่ผ่านหมอเลย
ครับแล้วเหมือนในหัวนะจะเหมือนกับว่าเลือดไหลตลอดเลยตอนนั้นลงมาที่หน้าอย่างเนี้ยแต่พอจับไม่มีเลือด
อ๋อความรู้สึกเหมือนมี
ใช่ใช่พอแรงมากนะหมวกกันน็อกที่ว่าคลุมถึงคาง
แตกละเอียดเลย
ไม่ครับคือว่าปุ่มก็คือใช่หมวกออกจากศีรษะเลยใช่ครับ
หัวไปเลยโอ้ถ้าไม่มีหมวกก็เผลอ
ป่านนี้คงจะตายแล้วใช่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 ครับ
น่าจะรุนแรงมีหมวกกันน็อกช่วยไว้แท้ๆเลย
ใช่ครับ
ก็หลังจากเบื่อการหลบหนีก็นั่งรอเขาเลยบนบ้าน
ใช่ตอนนั้นก็อยู่ในห้องอ่าพ่อแม่บอกว่าวิ่งนะถึงไปหลังบ้านตำรวจก็ยืนอยู่แล้วก็ส่องไฟอยู่แล้ว
อ๋อล้อ ล้อหมดแล้ว
ใช่ล้อมไปหมดแล้วตอนนั้นล้อมไปหมดแล้วส่องไฟอย่างเนี้ยปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บตอนนั้นผมใส่บ็อกเซอร์อยู่ตัวนึงผมก็เดินกลับเข้าในห้องแล้วก็พ่อก็ได้ลงไปเปิดอย่างเนี้ยให้เขาขึ้นมาขึ้นมาปั๊บเขาก็ส่งหมายศาลให้ทางบ้านดูว่านี่นะนายธนกฤตได้มีหมายจับคดีพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองและเจตนาแล้วก็เดินพ้นห้องผมไปไปเข้าในห้องแม่ว่าเออจะไปหาผมแต่ว่าเออไม่เห็นกลับมาถึงเขาถามว่านี่ห้องใครบอกเข้ามาถึงผมก็นั่งอยู่แล้วนั่งมอบอยู่แล้วถึงอันนี้ก็ถามว่าชื่ออะไรว่าชื่ออาร์มออกมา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 เสร็จแล้วก็ได้นั่งแต่เขายังไม่ใส่กุญแจมือนะเขามาใส่กุญแจมือมาใส่ตอนหลังแล้วผมว่าผมขอดูดไปจากสักม้วนก่อนได้ไหมแต่ตอนนั้นยังเด็กไง
อ่าขอเขานะ
ใช่ตอนนั้นอายุสิบเก้า
อายุเท่าไหร่อ่ะ
สิบเก้าปีตอนนั้น
อ๋อสิบเก้าก็
ใช่ครับ
ก็เรือนจำแล้วนะอ่า
ใช่ครับเกิดเรื่องตอนอายุสิบแปดปีสามเดือน
อ๋อที่ที่บึ้มเนี่ยนะ
ครับแล้วก็ผมหนีอยู่ตอนนั้นสิบเก้าปีกว่าความที่ว่าเออเราตกใจว่าเราเราไม่เคยเข้าคุกเราคิดต่างๆนานาว่าข้างในจะเป็นยังไงวะน่ากลัวเหมือนที่ว่ารุ่นพี่ๆเขาบอกไปไหมผมคิดแต่บังเอิญว่าเออได้ไปเจอเพื่อนตอนรุ่นเด็กไงอยู่ใน
ที่ว่าโตมาด้วยกัน
ใช่ใช่อยู่ในห้องขังของโรงพักเอาเขาบอกว่า
อ๋อไปเจอกันที่โรงพัก
ใช่ใช่เอาผมว่าดีใจแล้วว่ะได้เจอเพื่อนไม่ไปคนเดียวแล้วปั๊บเราอยู่โรงพักสองคืนหลังจากนั้นเขาก็ส่งเข้าใต้ถุนศาลแล้วก็ได้ฝากขังเป็นผลัดแรก
ไม่ได้ประกัน
ไม่ครับไม่ได้ไปกัน
อ๋อคดีแรกนี่ไม่ไม่ประกันเลย
ใช่ครับ
เขา
เข้า
ยอมแบบ
ยอมเต็มตัวไปเลยแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็ได้ส่งเข้าไปในเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชครับเข้าไปความที่เรายังเด็กตอนนั้นนะคือหนวดไม่มีขนหน้าแข้งไม่ขึ้น
นครศรี ยังเด็กอยู่เลยอ่ะยังวัยรุ่นเลยอ่า
ใช่ใช่ ยังขาวนะตอนนั้นยังขาวมากแล้วก็เข้าไปมันก็มีแบบรุ่นบีบี้แบบยังไงอ่ะเขาเที่ยวปั่นสมองว่าเฮ้ยน่ารักว่ะอ่า
ที่ อ่า ปั่นแบบมองเรามองเราหน้าอ่อนอะไรประมาณนี้
น่ารักว่ะ ใช่ใช่ พอบอกว่าน่ารักเพื่อนผมได้ยินเลยเพื่อนผมว่าเอาไงอ่ะเป็นนี้เออมันเลยเรายังไงอ่ะแล้วก็เริ่มจากนั้นก็คือว่า เราได้ไปเกิดเลยแจ้งเกิดเลยตอนนั้น
เหรอ
อัดรุ่นพี่เลยครับ
เข้าไปนะ
ใช่
ซัดเลย
ผมกับเพื่อนผมก็อัดเลยมันนั่งอยู่ใช่ไหมมันนั่งอยู่ผมบอกว่ามึงว่าอะไรมะเมื่อกี้
อ่า
มึงว่ากูน่ารักอ่ะอ่าก็เตะยศหน้าเลยใช่ไหมพอเตะยศหน้าปั๊มก็ว่าเพื่อนผมก็ตามใช่ไหม
อ๋อมันไม่ไม่ต้องรอมันตอบเลย
ไม่ต้องแล้วอ่าผมว่ามึงยังไงอ่ะมึงว่ากูน่ารักอ่ะผมก็เตะบั้มเข้าไปเข้าแถวกลางใช่ไหมแล้วก็เพื่อนผมก็ตามทืบอีกแล้วก็ได้มีผู้ช่วยงานเข้ามาห้ามมาจับไปพาไปหาเจ้าหน้าที่พอไปหาเจ้าหน้าที่ตอนที่ว่านี่มึงเพิ่งมาไม่ได้กี่วันมึงสร้างเรื่องเลยเหรอผมว่าไม่ครับหัวหน้าแล้วมันว่าผมน่ารักอ่ะ
เออ
อ่าผมว่าผมเป็นผู้ชายอ่าถึงผมถามว่าจริงไม่จริงอ่ะลองถามดูอ่ะถึงหัวหน้าว่ามึงพูดพูดจริงไหมอ่ะว่าครับอ่าถึงนายไม่ตีผมนะ
ตีเราเลยเหรอแต่หน้างอมเลยเราก็ทืบงอมเลย
ไม่ตีผมนะ ใช่ ใช่ครับนายว่าเห็นว่าเออเรายังระวังในช่วงนั้นยังระวังพิจารณาคดีใช่ไหม
อ๋อ และแล้วเรายังเป็นเด็ก
ใช่ครับ
แล้วเหมือนกับเหตุผลเราเพียงพอ
ใช่ใช่
จะมามาเล่นตัวเมียกับเราพูดง่ายๆเลยอ่า
ใช่ใช่ แล้วก็เขาได้จำแนกเข้าแดนใหญ่มันมีทั้งหมดหกแดน
อ๋อเรือนจำนครศรีมีหกแดนเลยเหรอเป็นแดนยังไงหนึ่งสอง
ใช่ครับใช่ครับ มีแดนหนึ่งคือสุตกรรม
แยกเป็นส่วนกรรมแดนหนึ่ง
แดนสองคือแดนการศึกษาแดนสามคือแดนแรกรับผู้ต้องขังใหม่
อ๋อ อ๋อ
แดนสี่คือแดนใหญ่แล้วแดนห้าก็แดนใหญ่เหมือนกันแดนหกแล้วก็หกทับสองแดนหกเนี่ยหมายถึงออยู่ในโทษระหว่างตลอดแต่แดนหกสองคือแดนความมั่นคงสูงคือไว้เฉพาะพวกเกเรแล้วก็นักโทษประหาร
มีโทษสูงด้วยนคร
ใช่ครับใช่ครับเขาก็ได้แบ่งเป็นโซนเป็นโซนเป็นโซนไป
เราก็โดนย้ายแดน
ใช่ครับ
ไปแดนไหน
ไปแดนห้าแดนห้าตอนนั้นรู้สึกเข้าแดนใหญ่เหมือนกับโลกมันมึนอ่ะมันเอียงเลยเขาบอกว่าคุกคุกคุกตะแคงคุกตะแคง
นะอ๋อนี่เลย
อ่าคุกตะแคง ใช่พอเจอจริงโอ้มันตะแคงจริงอ่ะคิดดูนะพี่คนมามุงกันทั้งตึกมาซีกเดียวหมดเลยมาดูเข้าใหม่เพราะตอนนั้นในเรือนจำยังคนไม่เยอะเหมือนตอนนี้ ตอนนั้นอยู่กันประมาณพันพันสองพันสาม
อ๋อ ก็เลยคนใหม่ก็เลยเป็นที่สนใจของคนเก่า
ใช่ใช่ ใช่
ว่าเหมือนจะใช่เพื่อนกูเปล่าวะไอ้กูรู้จักเปล่าวะอะไรเงี้ยประมาณนั้นก็เลยมา
ใช่ใช่ อ่า ใช่
ก็เลยเรียกกันคุกตะแคง
ใช่ครับมันจะมีพวกอย่างพวกหน้าขาวด้วยมันจะมาบ้าเด็กอ่ามันบอกว่าไอ้คนนี้กูชอบอ่ะเออไปพากินข้าวกูดีกว่าอ่า
อ๋อจะดึงเข้าบ้านนะ
ใช่ใช่จะดึงเขาบ้านไปอยู่แต่ของผมก็คือว่าได้ไปอยู่กับอ่าบ้านช่วงนั้นอยู่ในเมืองพวกในเมืองก็มารับ
นครนี่จะมีหลักๆเลยกี่บ้าน
มีเยอะมากครับมีเยอะมากมันแบ่งเป็นโซนคือในเมืองในเมืองเป็นหลักแล้วก็มีในล่อนพิบูลอ่าท่าศาลา
ที่ว่าค่อนข้างในบ้านจะเยอะ
ครับ
บ้านใหญ่ข้างใน
ใช่ครับถ้าจะใหญ่คือในเมืองกับท่าศาลาที่จะเป็นใหญ่อยู่ช่วงนั้น
แล้วเราไปอยู่กับบ้านเราในเมือง
ใช่ใช่ <coughs> ก็เข้าไปได้ตอนนั้นใกล้จะตัดสินแล้วคดีก็ได้เริ่มสักแล้วสักมาซีกหนึ่งสักมาซีกหนึ่งแล้วก็เริ่มแบบยังไงอ่ะเริ่มมาศึกษาความเป็นอยู่ของในคุกแล้ว
สนใจแล้ว
ใช่ใช่ว่านี่เราอยู่อย่างนี้นะถ้าเราอยู่แบบนู้นเราเอาตัวไม่รอดนะเพราะว่าอยู่ในนู้นถ้าว่าเราอ่อนแอคือว่าเราอยู่ไม่ได้
เราก็ต้องรู้แล้วว่าคดีเราค่อนข้างที่จะน่าจะอยู่หลายปีเพราะคดีพยายามฆ่านี่ค่อนข้างที่จะมีตัวเลข
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับเราก็เริ่ม เอายังไงวะถ้าว่าเรายังอยู่อย่างนี้ก็คนรุ่นใหญ่ๆคนนู้นเขาก็ต้องมารังแกเราต่อไปเพราะเราก็ได้ตะลุมบอลกันจากเดนซามมาแล้วก็ได้มีมีชื่อเขาได้ยินมาแล้วใช่ครับนายก็เทงมาแล้วแล้วก็หลังจากนั้นก็มีรุ่นพี่อาจารย์อ่ะที่ว่าเขาสักให้ผมอ่ะเขาบอกว่ามีอะไรจัดไปเลยไม่ต้องเกี่ยวใครไม่ต้องถาม
มีนายแทงมา เหมือนกับพ่อบ้านเราเลย
รุ่นพี่รุ่นพี่ครับ
พี่เลยแบบ
เขาดันแล้ว
อ่า
ตอนนั้นเขาเริ่มดันแล้วผมกับเพื่อนเริ่มจากขวัญไฮโลในห้องไฮโลตอนนั้นเขามีสูบยาเป็นหมอนเขาเล่นมันบุหรี่อ่าตอนนั้นเป็นเจ้าอาจารย์เป็นเจ้าดิอ่าเริ่ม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 เอาแล้วผมก็มานั่งเป็นเผาลีอ่า
อ๋อหน้าเสือ
หน้าเสือแล้วเอาจ่ายตังค์บ้างอ่าดูบ้างว่าเฮ้ยมึงยักกี่ทีวะเฮ้ยมึงยักไปไหนบ้างวะเล่นไปเล่นมากับเพเพแล้วตอนนี้ของเรามันไม่มันไม่ให้อะดิ <laughs> มันไม่ให้อะดิ
พูดง่ายๆว่าไม่มีให้
ไม่มีแต่ว่าไม่ให้
ไม่ให้
คือว่าหูร้อนแล้วหูเริ่มร้อนแล้ว
อ๋อ เสียเยอะเขา
ใช่ใช่
หูแตก
หูแตกแล้วตอนนั้นประมาณ หกพัน บาทเริ่มเริ่มตึงแล้วตอนนั้นบุหรี่อยู่ตั้งอยู่บนห้องอ่ะคือว่าสิบสิบแถวตั้งอยู่แล้วก็อาจารย์ก็ยกยกอ่าใช่
เรือ อ่า
โยนเลย
พลิกเลยอ่ะ
ว่ามึงไม่ต้องเล่นแล้วอ๋อถึงอานนท์พูดมาคำนึงว่าเอาแล้วเอาไงอะคราวนี้อยู่ยังไงอะอย่างนี้มันบอกว่าเอาเอาไงอะอาจารย์ผมก็เปิดหน้าเลย
เหรอ
ใช่เปิดเลยก็คือไม่ต้องกล่าวเลยอ่าฝาฝาน้ำ cooler ผม
บนบนห้องไหน
ใช่ครับมันจะมีบนห้อง
อ๋อ ขึ้นขังเรียบร้อยแล้ว
ใช่ขึ้นขังแล้วอยู่บนห้องแล้วตอนนี้อยู่บนห้องแล้วก็ได้เอาฝา
อ่า
cooler เนี่ยเอามาจากในห้องแล้วก็ตีเลยอ่าตีกันเลยตอนนั้นคือว่า
ตีเลย ฝั่งฝั่งเขาเยอะไหม
ไม่ครับเขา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 ไม่มั่ว
อ๋อตัวตัวเลย
ไม่ครับคือข้างนู้นเขาไม่มั่วเพราะเขารู้แล้วว่าอาจารย์ผมเขายังไงหัวรุนแรงอ่า
เป็นไงอ่าอ่า
เขาหัวรุนแรงแล้วก็ได้ตีเตะไปเตะมาจนแบบว่าเขายอมเลยยอมบอกว่าผมไม่เล่นแล้วผมไม่เอาแล้วอ่าผมไม่เอาแล้วผมยอมแล้วอ่าแล้วคราวนี้หลังจากนั้นไม่กี่ครั้งก็เอากันอีกอ่า
เหรอ
ครับ
กับกับกับคุณเดิมเนี่ยเหรอหรือ
ไม่ไม่ไม่คนไม่เรา
อ๋ออีกอีกบ้านหนึ่งแล้ว
อีกบ้านของเรา ลงมาข้างล่างคราวนี้มาที่ใต้อาคารใต้อาคารเรือนนอนมันจะเป็นที่กว้างมากมันจะมีทางขึ้นบันไดแล้วก็มีที่นั่งอยู่ข้างใต้ตอนนั้นอยู่รู้สึกว่าบ้านชาวดใช่ไม่รู้กับเพื่อนผมที่ว่าเข้ามาคุกมาพร้อมกันไม่รู้มันพูดยังไงพูดบอกว่าส่งแบบพี่พอได้อ่าแล้วก็เพื่อนผมก็คือว่ายกขึ้นก็ซุยเลยตอนนั้นคือว่าตะลุมมาแล้วตอนนั้นเริ่มตะลุมมาแล้วบ้านในเมืองกับอ่าชาวด
ในเมืองก็จะอวด
ใช่
เยอะแต่เยอะอะไรเนี่ย
ใช่ครับ ก็เริ่มตะลุมมาแล้วเอาแล้วตอนนี้เริ่มมีไม้มีเหล็กเริ่มมาแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้แทงกันแต่ว่าข้างนู้นนะคือว่าหัวแตกไปแล้วหัวแตกวิ่งไปหน้าเดน
ไม่ได้แทงเตรียมตัวเอาละเดี๋ยวเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อต้องรอ
ใช่ครับใช่ครับ
part หน้าเพราะ อี พี นี้เวลาไม่พอเดี๋ยวเรื่องราวกำลังดีเลยเพราะว่าผมฟังดูแล้วน้องอาร์มนี่มีเรื่องราวดีๆจริงๆในช่วงที่เป็นวัยรุ่น มีเรื่องราวมากมายเนี่ยยังไม่ตัดสินเลยนะ ยังไม่ตัดสินยังยังฉายถึงขนาดนี้เลยดูหัวจิตหัวใจนี่ของดีนครศรีจริงๆรอติดตามกันต่อไปกับ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ผมกับอาร์มขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เตะเพื่อนผมตั้งตัว
เหรอมันเดินมาเตะอีกเหรอ
ใช่ ใช่
จากจากปากไปตอนเช้าอ่ะยังไม่จบอีก
ใช่ครับ แล้วก็ยังชักเหล็กออกมาละ แล้วก็ตอนนั้นก็คือว่าผมถ้าว่าผมไม่ถีบตอนนั้นนั่น เพื่อนผมโดนเต็มเข้าคอเลย โดนเต็มคอแน่นอน
เออ
ถีบปุ๊บมันก็ได้วันนี้ใช่ไหมเพื่อนผมก็ได้กระทืบกระทืบเสร็จมันก็เอามีดนั่นน่ะ
ของมันน่ะ
ไม่ไม่ไอตัวนายตัวที่ล้มอ่ะ
อ่า
มันก็ยำอย่างเงี้ย
อ๋อ
โดนเพื่อนผมที่เข้าขาย